กัมพูชา ใกล้แล้วเนปาลโมเดล ท่ามกลางความสับสนวุ่นวายของภูมิรัฐศาสตร์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีบางสิ่งกำลังเกิดขึ้นที่ไม่อาจมองข้ามได้ กัมพูชา ประเทศที่ถูกมองว่าเป็นเพียงเพื่อนบ้านตัวเล็กกำลังถูกดึงเข้าสู่เส้นทางอันตราย ที่ใครหลายคนเรียกว่าเนปาลโมเดล ตอนนี้รัฐบาลกัมพูชากำลังใช้ทุกเครื่องมือ เพื่อจำกัดเสรีภาพของประชาชน และแม้แต่ทหารของตนเอง การสั่งห้ามโพสต์บนโซเชียลมีเดีย ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok หรือ YouTube เรื่องชายแดนไทยกัมพูชา ถูกออกคำสั่งอย่างเข้มงวด ไม่มีข้อแม้ ไม่มีละเว้น หากฝ่าฝืนต้องเจอกับมาตรการเด็ดขาด ทำไมรัฐบาลถึงต้องเข้มงวดขนาดนี้ คำตอบอยู่ที่เศรษฐกิจ ภายใต้ความย่ำแย่ที่เลวร้ายลงทุกวัน รายได้ของรัฐบาลไม่เพียงพอ เงินเดือนข้าราชการและทหารต่ำถึงขีดสุด พลทหารบางคนได้รับเงินเดือนเพียง 1,500 บาท แต่โดนหักจนเหลือแค่ 800 บาท ทำให้บางคนถึงกับต้องโพสต์ข้อมูลทหาร ข้อมูลอาวุธ หรือภาพฐานที่ตั้งของตนเองบนโซเชียลมีเดีย เพื่อสร้างรายได้เสริม นี่ไม่ใช่เรื่องขำขัน เพราะทุกโพสต์ ทุกภาพถ่ายของ BM21 หรือขีปนาวุธหลายลำกล้อง สามารถถูกฝ่ายไทยใช้วิเคราะห์ตำแหน่ง และความสามารถในการยิงได้อย่างแม่นยำ แปลว่าการโพสต์เพื่อหารายได้เสริม กลายเป็นช่องโหว่ด้านความมั่นคงของชาติอย่างแท้จริง แต่ที่น่าตกใจยิ่งกว่า คือแม้ประชาชนจะยากจนจนแทบไม่เหลือเงินสักบาท แต่ก็ไม่มีใครกล้าลุกขึ้นท้าทายอำนาจรัฐ เพราะรัฐบาลมี BSQ และทหารคอยคุ้มกันอย่างเข้มงวด การเรียกร้องความยุติธรรม การแสดงความไม่พอใจ ถูกกดทับด้วยอำนาจและความหวาดกลัว ระบบราชการและเงินของรัฐคือเส้นตายที่แท้จริง แหล่งรายได้ของรัฐบาลส่วนใหญ่ไม่ใช่มาจากสีขาวที่โปร่งใส แต่เป็นสีเทาที่สะสมมาอย่างไม่ถูกกฎหมายหรือซ่อนเร้น การพึ่งพารายได้จากภาษีและเงินเดือนอย่างเดียวไม่เพียงพอที่จะหล่อเลี้ยงระบบราชการทั้งหมด เมื่อเงินเดือนทหารและข้าราชการไม่สามารถจ่ายได้ ระบบนี้ย่อมเกิดความเสี่ยงสูงสุด ทหารเองก็อยู่ในสถานการณ์เช่นเดียวกัน พวกเขารู้ดีว่ารายได้ที่น้อยนิดไม่สามารถเลี้ยงชีวิตได้ เงินเดือนที่ถูกตัดจนเหลือแค่เศษเสี่ยงทำให้ทหารจำนวนไม่น้อย เริ่มมีความคิดเงียบๆ แต่เต็มไปด้วยความไม่พอใจ พวกเขาโพสต์ข้อมูลอาวุธและฐานที่ตั้งบนโซเชียลมีเดียเพื่อลุ้นรายได้จากโซเชียลมีเดีย แต่กลับต้องเผชิญกับคำสั่งห้ามโพสต์อย่างเข้มงวด เสมือนกับว่า รัฐต้องการทหารที่อยู่เฉยๆ แต่ต้องเงียบสนิท ประชาชนกัมพูชาเองก็ไม่ได้ต่างจากทหารนัก แม้จะยากจนจนแทบไม่เหลือเงินสักบาท แต่พวกเขาสังเกตเห็นความไม่ปกติของอำนาจ และข่าวสารที่ถูกปิดกั้น พวกเขารู้ว่าเบื้องหลังความเงียบนี้มีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ นั่นคือการเตรียมพร้อมของผู้นำที่พยายามกุมอำนาจไว้แต่เพียงผู้เดียว แต่ความจริงมักมีน้ำหนักมากกว่าคำสั่งใด ๆ ข่าวไปจีนแต่ไม่มีข่าวกลับมา นี่ไม่ใช่เรื่องเล็ก หากสัญญาณนี้สื่อถึงการเจรจาเบื้องหลัง การเตรียมเส้นทางใหม่ หรือแม้แต่การเปลี่ยนแปลงตำแหน่งอำนาจในประเทศ นั่นหมายถึงว่ากัมพูชาอาจกำลังเดินเข้าสู่ช่วงเปลี่ยนฐานที่อันตรายที่สุดตั้งแต่หลายทศวรรษที่ผ่านมา ทหารบางส่วนเริ่มซุบซิบนินทาเบื้องหลัง ผสมผสานกับเสียงสะท้อนของประชาชน ที่มองออกว่าระบบราชการล้มแล้ว ระบบเศรษฐกิจไม่ได้เลี้ยงชีวิตใคร ทหารเองก็เริ่มสงสัยในผู้นำและประชาชนก็เริ่มรับรู้ความจริงแล้ว นี่คือจุดเดือดที่อาจทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนภายในประเทศอย่างรุนแรง หากถามว่าผู้นำจะยังบริหารประเทศได้อย่างไร ท่ามกลางระบบราชการที่รั่วไหล รายได้จากสีขาวไม่เพียงพอ แหล่งรายได้สีเทาก็เป็นไปด้วยความเสี่ยง ทุกสิ่งนี้สะท้อนว่าอำนาจรัฐถูกสร้างขึ้นด้วยความเปราะบาง ผู้นำกัมพูชากำลังพยายามกุมทุกอย่างไว้ในมือเดียว ข่าวสารถูกปิดกั้น การเคลื่อนไหวถูกตรวจสอบ แต่ความจริงนั้น แรงเกินกว่าจะปิดได้ พลังของประชาชนและทหารที่เริ่มตาสว่าง ไม่สามารถกดทับได้ด้วยคำสั่งเพียงไม่กี่ฉบับ ถ้าเงินเดือนยังไม่เพียงพอ ถ้าระบบราชการยังล้มเหลว และถ้าผู้นำยังถืออำนาจรวมศูนย์อย่างไม่มีทางออก จุดระเบิดย่อมเกิดขึ้นไม่ช้าก็เร็ว คำถามสุดท้ายอยู่ที่ประชาชน จะเลือกอยู่แบบเดิม ต่อสู้กับความยากจน และความหวาดกลัวต่อไป หรือจะเรียงสู่ ปฏิวัติตามเนปาลโมเดล เพื่อเรียกร้องความยุติธรรม และสิทธิขั้นพื้นฐาน และสำหรับผู้นำที่หลงอยู่ในอำนาจรวมศูนย์ เวลาที่จะชี้นำประเทศไปในทิศทางใด อย่างชาญฉลาดนั้นใกล้หมดเต็มทีแล้ว การเก็บความลับและกดทับเสียงสะท้อนของประชาชน อาจไม่เพียงพออีกต่อไป กัมพูชากำลังเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการตัดสินใจ และทุกสายตาทั้งภายในและภายนอกกำลังจับจ้องอย่างไม่กระพริบตา เขียนโดยเฮียเหลา นักวิเคราะห์ความมั่นคง นักเล่าเรื่องชายแดน ผู้เสพกลยุทธ์สงครามเป็นอาหารเช้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันใหม่ ทุกเหตุการณ์ที่น่าสนใจ เฮียเหลาเสิร์ฟทุกข่าว สะเทือนทุกอารมณ์ สวัสดีครับ